เรื่องความทุกข์ความสุขมันเกิดขึ้นจากเราถูกปะมันเกิดขึ้นจากใจเราอ่ามีนิทานเรื่องหนึ่งเล่าให้ฟังอีก
ครับ อืม ครับ
นิทานเนี่ยบอกว่ามีมีพระสองสองคนนะอยู่ในในวัดวัดหนึ่งคนพี่เอ่อคนพี่เป็นเจ้าเอ้ยเดี๋ยวถ้าถ้าทำผิดช่างมันนะมีคนหนึ่งเป็นเจ้าวาด
อืม อืม อืม
อีกคนหนึ่งอ่ะเป็นรอง
รองเจ้าวาด
เหตุก็คือว่าคนที่เป็นรองเนี่ยเป็นคนที่มีอารมณ์รุนแรงไม่สามารถควบคุมอารมณ์ได้เพราะนั้นให้เป็นใหญ่ไม่ได้
อืม
ประมาณนี้เนาะมันก็เลยให้อีกคนหนึ่งอ่ะเป็นเจ้าวาดแล้วตัวเองก็รองวันหนึ่งเนี่ยก็จะมีพระมาเอ่อเดินทางผ่านจะมาขอพักอาศัยอยู่หนึ่งคืน
ครับ อืม
ประมาณนี้มันก็เลยมีวัฒนธรรมในชุมชนชาวแบบเนี้ยนะเดี๋ยวไม่ไม่บอกนะว่าอะไรเดี๋ยวคนจะไอ้นี่งงๆก็คือต้องตอบคำถามหรือคุยกันไปในทางปริศนาธรรม
ครับ
แล้วตอบได้ถึงจะให้เขาพัก
อ๋อ
ไม่งั้นก็จะไปไปไปวัดอื่นต่ออ่าก็มีพระเดินทางผ่านมาปุ๊บคนที่เป็นเจ้าวาดก็ให้อีกคนนึงอ่ะถ้าจะไม่ผิดคนคนที่เป็นน้องเนี่ยเป็นเจ้าวาดคนพี่เนี่ยเป็นรอง
อืม อืม
ค่ะ
อ่าฮะ
ก็ให้คนพี่ไปบอกคุณพี่ไปรับรองไปสร้างไปคุยแบบถามคำถามธรรมะอะไรก็ได้รู้ว่าแบบมันเจ๋งจริงหรือเปล่าเคยได้ยินไหมเรื่องนี้
อ่า ไม่ไม่เคยได้ยิน
อืม ก็ให้คนพี่ไป
อืม
ด้วยความที่คนพี่เป็นคนที่โทสะจริตสูงมากเนอะว่าโกรธแบบโกรธง่ายมาก
อือฮึ
ด้วยความที่อย่างเงี้ยแล้วเคยเป็นนักเลงต่อยตีนั้นเนี่ยตาบอดข้างหนึ่ง
อือฮึ
อ๋อ
โอ้โห
ระหว่างที่ไปนั่งปุ๊บนั่งตรงข้างแบบนี้นะ
เออ
นั่งตรงข้างตาตาบอดข้างหนึ่งนะ
อืม
เออก็อยากสร้างปริศนาธรรมขึ้นมา
ค่ะ
สักพักหนึ่งเนี่ยคุยกันมาตุ้มตามแล้วโอ้โหเรื่องก็เจ๊งก็กลายเป็นว่าพระรูปพระรูปนั้นไม่ได้มาพักที่วัด
ค่ะ
ครับ
ก็เดินไปลาเจ้าอาวาส
ค่ะ
ไปบอกว่าลองลองดูนะคนแรกนะคือคือคนที่มาขอพักอาศัยเดินไปหาเจ้าอาวาสก่อนโอ้ยพี่ชายท่านเก่งมากเลยครับมีธรรมะสูง
อืม อืม
ผมผมขอโทษจริงๆผมธรรมะไม่ถึงนะผมไม่ได้เข้าพักแล้ว
อืม
เจ้าอาวาสก็งงเอ๊ะอะไรวะพี่เราเก่งขนาดนั้นเลยเหรอเลยถามว่าอ้าวแล้วแล้วคุยอะไรกันก็เลยบอกว่าตอนแรกที่เข้าไปเนี่ยก็ตักตกลงกันว่าจะไม่พูดอะไรสักคำใช้อาการกิริยาเพื่อเป็นการบ่งบอกเพื่อคุยกันคนที่จะไปขอพักเนี่ยเล่าให้ฟังว่าเขาชูหนึ่งก่อน
อืม อืม
ตัวดีเขาตัวเขาเองอ่ะเป็นคนชูหนึ่งเสร็จแล้วเนี่ยคนพี่เนี่ยชูสองเออเขาอ่ะก็ชูสามพอเขาชูสามปุ๊บคนที่เป็นพี่อ่ะกำหมัดโหยลึกซึ้งมากอ่ะเขาเลยแบบยอมแพ้
อืม
อืม
เอ้า
ก็เลยถามว่าทำไมตอนแรกเขาบอกว่าพระพุทธคำสอนพระพุทธมีหนึ่งมีเพียงหนึ่งไอ้ดูดีคนที่เป็นพี่บอกไม่มีพระพุทธและพระธรรม
สอง อ่า
โอ้เขาก็บอกเฮ้ยพระพุทธพระธรรมงั้นเราสามพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
อ่า
อืม
โอ้โหนั่นพี่เก่งมากบอกว่าทุกอย่างสามอันรวมกันเป็นหนึ่งสุดยอดอะลึกซึ้งเนี่ยว่า
เออ
เออลึกซึ้งมากงั้นผมไม่ขอพักที่วัดนี้ละไปก่อน
อืม
งงครับเจ้าวาดงง
เออ
สักพักแป๊บเดียวอะคนพี่วิ่งเข้ามาเลย
เออ
โอ้ยกูแทบจะไปชกหน้าแม่งละ
เออ
แม่งมาดูถูกกูอ้าวเกิดอะไรขึ้นน่ะตะกี้เนี่ยพอเข้าไปถึงนะยังไม่ทันคุยอะไรเลยมันก็ชูขึ้นมาบอกว่ามึงมีตาเดียว ก็อุตส่าห์รักษามารยาททำใจเย็นไว้ก็เลยชูขึ้นไปสองบอกว่าใช่มึงมีสองตา
อ่า อ่า อ่า
อืม
อ่า
อ่านั่นก็เดือดขึ้นมาเดือดเดือดมีสองตาอุตส่าห์ให้เกียรติละเออคนที่มาขอพักก็บอกว่าชูขึ้นมาสาม
อ่า
ชูมาสามมาเราสาเราสองคนรวมกันมีสามตา โกรธมากทนไม่ไหวเลยกำเลยกำหมัดแล้วจะชกหน้าแม่งละ
เออ
วิ่งหนีก่อน
เออ
อย่างนั้นเลยเรื่องเรื่องเดียวกัน การแปลความหมายนี่แบบคนละเรื่องกันเลย
เออ
เออ
เออทำให้อีกคนถามว่าใครทุกข์มั่ง
คนพี่
ทุกข์ทั้งคู่
อ่ะจริงเหรอ
ใช่ป่ะเพราะเขาคิดไปเองไง
อ๋อ
เขาคิดไปเองว่าเป็นอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นทั้งที่ไม่เคยคุยอะไรกันแล้วก็แบบโอ้เราคงภูมิธรรมต่ำทั้งที่จริงแล้วสื่อสารคนละเรื่อง
อ๋
อืม
เห็นป่ะเออพอเขาทุกข์เองเขาก็ไปส่วนไอ้คนพี่ก็ก็ทุกข์หนักเหมือนกันคิดว่าไปดูถูกตัวเองว่าตัวเองมีตาเดียว
อ
อืม
หนักกว่าเดิม เจ๊งเพราะนั้นถามว่าเรื่องของเรื่องเนี่ยคนที่สร้างความทุกข์เกิดขึ้นมาเนี่ยมาจากใคร
ตัว
ตัวเราเองทั้งนั้นเน้นเหมือนเดิม
ครับ
เนาะ
ใช่ครับ